ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้มากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นของวันศุกร์นี้เนี่ยนะครับก็จะมีการประชุมในส่วนของศบคนะครับในเรื่องราวของการผ่อนคลาย Test and Go ผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าประเทศได้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเนี่ยนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ตอบรับการไปประชุมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญอีก1แมตช์เหมือนกันนะครับน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันเรื่องของการปรับมาตรการนะครับลดค่าครองชีพเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับก็มีมาฝากกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของการที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นก็มีการบอกให้ข้าราชการเนี่ยมีการทำงานที่บ้านหรือ work from home ด้วยนะครับควันหลงของเทศกาลสงกรานต์เป็นอย่างไรเรื่องของอุบัติเหตุมีบ้างไหมอย่างไรเนี่ยนะครับก็ได้ติดตามกันด้วยแล้วก็อีกหลากหลายประเด็นนะครับเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็จะมีการเปิดประชุมสภากันนะครับการจัดงานวันที่12สิงหานะครับรวมไปถึงการจัดงานครบรอบวันประสูติ100ปีของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับประเด็นที่ยังร้อนแรงกันอยู่เรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงกับน้องมิลลิเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรไปร่วมพูดคุยกันนะครับกับศาสตราจารย์ดร.ชยายิ้มวิไลนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ชยาครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุทธิชัยและท่านผู้ฟังครับ
ครับหลากหลายประเด็นนะครับร้อนๆตามอากาศเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
<laughs> ครับ
เริ่มต้นจากเรื่องราวแรกก่อนนะครับที่ศบคจะมีการประชุมเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆด้วยแล้วก็เรื่องของ Test and Go ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ในวันศุกร์นี้
ใช่ครับในวันศุกร์นี้
ครับ
22 พฤษภาคมนะครับ
ครับ
ก็จะมีการประชุมศบคชุดใหญ่
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างที่คุณสุทธิชัยได้รายงานท่านผู้ฟังไว้
อืม
นะครับประเด็นสำคัญเรื่อง Test and Go เรื่องของการตรวจเชื้อ ATK อย่างเดียวก็คงจะไม่ตรวจแล้วพร้อมปรับพื้นที่ในเรื่องของสีของจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับโควิด -19 ซึ่งรายงานตรงนี้ท่านอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืม ครับ ครับ
ประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับก็บอกว่าได้รับการร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีในเรื่องของโควิด -19 แล้วก็จะทำให้อยู่ในระบบที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยรองรับได้นะครับก็จะพยายามที่ทำให้เป็นโควิด free setting หรือเป็นการป้องกันตัวเองอย่างสูงสุด
ครับ
นะครับและอย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนให้ลูกหลานผู้หลักผู้ใหญ่พาไปฉีดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ผ่านสงกรานต์ไปเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ดีนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยรู้สึกว่าผู้ติดเชื้อนี่ประมาณ 1.4 แสน รายนะครับก็เรียกว่าเป็นที่คาดการณ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ดีนะครับมีการรณรงค์กันมีการตระหนักถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนผ่านไปแล้วถึง3เข็มถึงเรื่อง3กระตุ้นเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเสี่ยง 608 และกลุ่มสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ตามเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยได้สูงถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นในวันศุกร์เนี้ยสบคจะประชุมกันนะครับก็เชื่อมั่นว่าพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทั้งทีมแพทย์คณะกรรมการวิชาการคณะทำงานที่เกาะติดสถานการณ์ประเมินรายวันเพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขจะมีคณะทำงานมีการประชุมมีท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานนั่งหารือกันแทบจะทุกวันเพราะฉะนั้นในวันศุกร์นี้ผมเชื่อว่าในเรื่องของผ่อนคลายต่างๆเนี่ยก็จะผ่อนคลายกันอย่างมากทีเดียวนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของโควิด
อืม ครับ
-19 เนี่ยนะครับก็ทำให้คนไทยนั้นเนี่ยผ่อนคลายกันและนักท่องเที่ยวเท่าที่ผมสังเกตดูอยู่เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวกันเรียกว่าจำนวนเพิ่มขึ้นประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เรียกว่าเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวกันมาแต่ชาวจีนยังไม่เข้ามาสักเท่าไหร่นะครับญี่ปุ่นยังไม่ค่อยเข้ามาสักเท่าไหร่
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่ามาตรการในการที่จะให้ผ่อนคลายในเรื่องของเข้าประเทศเนี่ยน่าจะให้เป็นทั้งในเรื่องของประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นในวันที่1กรกฎาคมเพื่อจะหวังกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและจะขับเคลื่อนฟื้นฟูเศรษฐกิจตามโรดแมพให้หลักการให้อยู่รอดปลอดภัยยั่งยืนในอนาคตให้มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อให้เข้มแข็งและก็ห่วงใยค่าใช้จ่ายประชาชนและก็รายได้เนี่ยลดลงเผยบอกที่1กรกฎาคมจะมีมาตรการผ่อนคลายเข้าประเทศติดเชื้อก็เรียกว่าสามารถควบคุมได้นะครับ
ครับ
การประชุมถือว่าเป็นการประชุมวันแรกของเทศกาลสงกรานต์และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งหน้าด่านและเบื้องหลังที่ช่วยดูแลต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ดียอมรับปัญหาเรื่องงบประมาณที่อยู่ไปในปัจจุบันเนี่ยซึ่งใช้เงินเหล่านี้ในการดูแลทุกช่วงวัยเนี่ยโอ้ยใช้ไปเยอะนะครับคุณสิทธิชัยประมาณ
อืม
800,000 กว่าล้านบาทต่อปีเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามยังมีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็ใช้งบประมาณไปหลายแสนล้านบาททีเดียวนะครับในปี
ครับ ครับ
65 แล้วก็ยังเหลือเงินน้อยอยู่อย่างไรก็ดีก็จะพยายามจะใช้จ่ายงบประมาณปี
อืม
66 เนี่ยตามหลักการเรื่องของการเงินการคลังของประเทศเนี่ยก็ถือว่าพยายามใช้อย่างกระเม็ดกระแหม่อย่างมากทีเดียวนะครับและก็
ครับ
ท่านก็บอกว่ายอมรับว่าเป็นห่วงค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนมี รายได้ที่ลดลงสินค้าอุปโภคบริโภคโอ้ยจริงๆว่าแพงขึ้นนะครับหมูเนี่ยผมไปสืบราคามาเมื่อคืนนี้
อืม ครับ
เห็นพ่อค้าที่ขายหมูสะต้งหมูสะเต๊ะบอกจาก130 บาทเนี่ยเพิ่มขึ้นไปประมาณ150ถึง160 บาทแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็มีหลากหลายเรื่องที่สำคัญมาตรการบรรเทาผลกระทบของประชาชนทั้งเรื่องเร่งด่วนระยะยาวลดค่าครองชีพค่าขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
และรู้สึกว่าราคาน้ำมันดีเซลราคาอะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะอุ้มได้ให้เหลือที่30 บาทต่อลิตรแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
รู้สึกว่า1 พฤษภาคมเนี่ยราคาน่าจะขึ้นไปอยู่ที่31-32 บาทแล้วถามว่าเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ราคาสินค้าต่างๆเนี่ยขยับขึ้นไปเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยก็เรียกว่าก็ต้องพยายามแบกรับภาระซึ่งรัฐบาลก็พยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในเรื่องของการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโดยญี่ปุ่นก็มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และยกระดับมาตรการการช่วยเหลือวัคซีนโควิด
ครับ
chain supply เนี่ยงบประมาณ 130 ล้านบาทนะครับ อย่างไรก็ตามท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าวันที่1
อืม
กรกฎาคมเนี่ย
ครับ
จะมีมาตรการผ่อนคลายเดินทางเข้าประเทศนะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งรัฐบาลก็พยายามที่จะฟังในเรื่องของพี่น้องประชาชนและก็ฟังในเรื่องคณะกรรมการนโยบายการเงินและการคลังให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับจริงๆแล้วท่านก็จะฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านเนี่ยท่านก็เหนื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะว่ามีเรื่องของสมาชิกพลังประชารัฐก็ลาออก
ครับ อืม
เรื่องของคุณแลมโบ้ดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ก็ลาออกนะครับก็ในเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์โอ้ยก็มันหลากหลายมรสุมเนี่ยนะครับที่ถาโถมเข้ามาจริงๆแล้วเหนื่อยมากนะครับคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในส่วนของรัฐบาลในช่วงปลายเทอมเนี่ยและที่สำคัญที่สุดเลยวันที่
อืมครับ <chuckles> ใช่ครับ
22 พฤษภาคมก็จะเปิดที่ประชุมของรัฐสภาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันจะมีภาระอะไรมากมายและฝ่ายค้านเนี่ยเห็นบอกว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยวันที่ 23 พฤษภาคมอย่างแน่นอนเดี๋ยวได้มาคุยกันเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
อย่างไรก็ดีนะครับก็ถือว่าท่านนายกก็อาจจะได้ไปประชุมที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้พักผ่อนไปในตัวนะครับก็ตอบรับการเข้าร่วมประชุมระดับผู้นำด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่
ครับ
4 ภายใต้หัวข้อ Water for Sustainable Development Best Practice and for the Next Generation ระหว่างวันที่ 23 และ 24 เมษายนก็คือในช่วงสัปดาห์รู้สึกจะสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็ท่านจะไปในช่วงที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยนะครับที่เมืองคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น
ครับ ครับ
ผ่านระบบวิดีทัศน์ถ่ายทอดสดตามคำเชิญของนายคิชิดะฟูมิโอะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับซึ่ง ในครม.ก็เห็นชอบตัวร่างปฏิญญาคุมาโมโตะสำหรับการประชุมระดับผู้นำด้านน้ำครั้งที่ 4เนี่ยตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเสนอนะครับในเรื่องก็มีทั้งหมด4ประเด็นเอาสั้นๆเลยนะครับ
ครับ
เป็นความท้าทายและฟื้นฟูการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับอุปสรรคต่อการบริหารการจัดการภัยพิบัติและการจัดหาน้ำนะครับหาเข้าถึงน้ำที่สะอาดปลอดภัยอุทกภัยและภัยแล้งที่เกิดขึ้นซ้ำซากในภูมิภาคต่างๆเหล่านี้นะครับ2เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ทุกภาคส่วนในการจัดการบริหารจัดการน้ำให้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เปิดกว้างและโปร่งใส3เร่งรัดการปฏิบัติการอาทิส่งเสริมความร่วมมือองค์การด้านน้ำและภาคประชาสังคมการลงทุนด้านน้ำโดยรัฐบาลองค์การนานาชาติสถาบันการเงินเอกชนชุมชนท้องถิ่นการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแก้ปัญหาด้านน้ำและ4ผลลัพธ์การประชุมในครั้งนี้จะนำไปหารือในเวทีด้านน้ำระดับโลกเลยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจะเป็นครั้งแรกของทศวรรษนี้ของสหประชาชาติซึ่งจะจัดในเดือนมีนาคมปี 2566 และก็จะจัดการประชุมเนี่ยในยอดผู้นำ
อืม
G7 และประชุมผู้นำ G20 เลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากทีเดียวนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไปเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันครับคณะรัฐมนตรีที่ประชุมวันอังคารนี้เคาะปรับมาตรการลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชนทางด้านพลังงานขยายการช่วยเหลือค่าน้ำมันทั้งกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์แก่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างรวมทั้งลดค่า FT ให้บ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งลดค่าครองชีพต่างๆในเรื่องของพลังงานต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งรายละเอียดเราคงติดตามได้ใน
อืม
บรรดาสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับ
สื่อสิ่งพิมพ์สื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์เนี่ยนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยข้อ2เนี่ยลดค่าใช้จ่ายผู้ประกอบชีพในภาคขนส่งที่เราไปคุยกันเมื่อสักครู่ว่าราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมันขึ้นแน่นอนโดยให้ส่วนลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินจากเดิมที่ในส่วนลดราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์เนี่ยแก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์และรถรับจ้างที่มีใบอนุญาตเนี่ยจำนวน 106,000 กว่าคันนะครับ
ครับ
โดย ตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะครับวันที่ 22 มีนาคม โดยในรูปแบบรัฐร่วมจ่าย50%ไม่เกิน50 บาทต่อคนต่อวันและไม่เกิน250 บาทต่อคนต่อเดือนในเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปีนี้เนี่ยนะครับคือรัฐบาลพยายามที่จะ subsidize ช่วยเหลือเนี่ยนะครับและให้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะได้รับเงินโครงการบรรเทาผลกระทบราคากลุ่มเบนซินโดยภาครัฐมีภาระค่าใช้จ่ายร่วมทั้งหมดเกือบ 80,000 ล้านบาทนะครับคุณสิทธิชัย
อืมครับถือว่าสูงมากนะครับ
ซึ่งจะพยายามช่วยเหลือทั้งน้ำมันเบนซินน้ำมันแก๊สโซฮอล์และผู้ขับขี่รถยนต์ยานยนต์สาธารณะสามารถยืนยันสิทธิ์และเงื่อนไขผ่านแอปพลิเคชันและจ่ายเงินโดยสแกน
ครับ
QR Code สถานี บริการน้ำมันต่างๆและพยายามที่จะช่วยเหลือลดค่าครองชีพโดยใช้จ่ายส่วนลดอัตราค่าไฟฟ้าผ่านค่า FT สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยประเภทกิจการขนาดเล็กที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเขาพยายามแบกภาระช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและพี่น้องที่เรียกว่าใช้วินมอเตอร์ไซค์ต่างๆก็พยายามที่จะช่วยเหลือให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรการที่รัฐบาลก็พยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับก็
อืมครับ
อย่างที่ผมบอกไว้เนี่ยนะครับคือถ้าเราไม่พูดถ้าเราไม่ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนถ้าฟังรายการนี้
ครับ
ก็คงจะเรียกว่าเห็นใจในส่วนของรัฐบาลนะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูในเรื่องของสำนัก นายกรัฐมนตรีสั่งข้าราชการทำเนียบให้ work from home นะครับหลังจากสังเกตอาการหลังสงกรานต์7วันก็คือให้
อืม
work from home ประมาณ70%หรือ 70% ตั้งแต่วันที่
ครับ
18 ถึง 30 เมษายนนะครับคุณธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการนะครับให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกคนสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้วันที่ 18 และ 30 เมษายนเนี่ยขอให้เจ้าหน้าที่ประมาณ70%เนี่ยให้ทำงานกันที่บ้านนะครับแล้วก็ให้ผู้ปฏิบัติงานสำนักงานต้องตรวจ ATK ทุกวันจันทร์วันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์และการประชุมของคณะกรรมการคณะอนุกรรมการคณะทำงานตรวจราชการเนี่ยขอให้พิจารณาในการประชุมเนี่ยผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับและบุคลากรที่จะใช้บริการของพี่น้องประชาชนเนี่ย1111เนี่ยให้ดำเนินการตามประกาศของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและให้บุคลากรเนี่ยให้พยายาม work from home ภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าป้องกันไม่ต้องการให้มาติดโควิด
อื
-19 นะครับในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและมีอีกหนึ่งข่าวสำคัญนะครับหลังสงกรานต์รู้สึกว่า7วันอันตรายเนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ม ครับ ครับ อืม
278 ศพครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับ
กรุงเทพมหานครสุรินทร์ครองแชมป์มากที่สุดเลย
อืม
สถิติทั้งหมดหนีไม่พ้นครับเมาแล้วขับ รถมอเตอร์ไซค์นี่รู้สึกว่าจะมีมากที่สุดเลยนะครับที่จังหวัดกรุงเทพมหานครและจังหวัดสุรินทร์เนี่ยอันดับ1อันดับ2ที่จังหวัดเชียงรายและอันดับ3ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่รู้จะทำยังไงกันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องทุกปีเทศกาลสงกรานต์ก็ต้องเมากันแล้วก็ต้อง
อืม อืม
ขับขี่มอเตอร์ไซค์และหมวกกันน็อกก็ไม่ค่อยสวมไม่ค่อยใส่กันนะครับ
ครับ
มาดูถึงเรื่องซีเรียสกันบ้างนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามขั้นกลางปฏิทินรัฐบาลต้องวางแผนหลังเปิดที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
อืม
22 พฤษภาคมเปิดอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นช่วงที่จะเปิดทั้งหมด 120 วันก็4 เดือนนะครับ
ครับ
ทีนี้จะมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นมา2ฉบับแต่จะมีซึ่งเข้าไม่ทันสมัยที่แล้วเนี่ยนะครับจะมีกฎหมายใหม่ๆเกิดขึ้นอาทิพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนะครับและก็พิจารณาไม่ทันสมัยที่แล้วเนี่ยทั้งหมด8ฉบับยกตัวอย่างนะครับกฎหมายตำรวจกฎหมายการศึกษากฎหมายกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมซึ่งอันเนี้ยในเรื่องของอภัยโทษบางคนต้องจำคุกถึง30ปีแต่เกิดอภัยโทษเหลือ25ปีเหลือ20ปีก็บางคนจะติดอยู่ในเรือนจำเพียง8ปีเท่านั้นเองเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันจะเรียกว่าอาจจะไม่ได้ชดใช้หนี้กรรมที่ได้กระทำความผิดไว้นะครับก็ต้องกำหนดระยะเวลาในการที่จะเรียกว่าอยู่ในเรือนจำนะครับ
ครับ ครับ ครับ
และก็กฎหมายว่าในการเปลี่ยนจากโทษปรับเป็นพินัยอะไรต่างๆและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็เป็นกฎหมายที่จะมีการพิจารณาและก็จะมีอีกภารกิจสำคัญก็คือการเตรียมการจัดงานพระราชสมภพ
อืม
90 พรรษาครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
พระองค์ท่านก็มีพระชนมายุ 90 พรรษาแล้วซึ่งเป็นงานใหญ่ของรัฐบาลที่ต้องรับผิดชอบและก็การประชุมเอเปกที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งรัฐบาลก็ถือว่าเป็นประเด็นที่จะเชิญทั้งผู้นำ 21 เขตเศรษฐกิจที่เข้ามาร่วมประชุมและอีกหนึ่งงานสำคัญนะครับก็คือว่าเป็นงานฉลองวาระครบรอบ 100 ปีวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็วันที่
ครับ
6 พฤษภาคม 2566 ถามว่ารัฐบาลจะอยู่ถึง
ปีหน้า ครับ
6 พฤษภาคม 66 ไหมผมก็เชื่อว่า
ครับ
ถ้าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาทำแฮตทริกก็คือกลับมาเป็นนายกครั้งที่
อืม
3 ได้หรือไม่นั้นเนี่ยก็คงจะต้องดูกันแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยก็จะครบ
ครับ
100 ปีวันที่ 6 พฤษภาคมและยูเนสโกนะครับก็ประกาศยกย่องให้พระองค์ท่านได้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเพราะฉะนั้นต้องเตรียมงานระดับชาติให้รัฐบาลหน้านะครับ
อืม ครับ
ที่จะต้องเตรียมการทั้งเรื่องงบประมาณเรื่องคนกิจกรรมหนังสือสารคดีนะครับก็ต้องเตรียมการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมการเพื่อให้รัฐบาลหน้าเป็นคนทำกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจของรัฐบาลชุดปัจจุบันต้องเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นงานที่เรียกว่าไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่เราได้รับในส่วนของพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับแต่ว่าในส่วนของผลงานหรือว่าพระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์ท่านนั้นเนี่ยนะครับเห็นไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะในส่วนขององค์การยูเนสโกนะครับที่เห็นถึงความสำคัญในเรื่องราวของพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรง ปฏิบัตินะครับเพื่อประสบกนิกรชาวไทยด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ทางยูเนสโกของสหประชาชาติเนี่ยให้ความสำคัญทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องที่เรียกว่าเป็น
ครับ
fever
fever นะครับอาจารย์ครับ
ทันทีเดียวข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะของคุณมิน
ตอนนี้ เขาเรียกว่าพวก มิลลินะฮะไรเดอร์ต่างๆเนี่ยคิวเต็มไปหมดเลยนะครับไปจ่อคิวไปซื้อนะฮะ
โอ้ของคุณมิลลิดนุภาคณาธีรกุลเนี่ยบังเอิญเธอเป็นศิลปินหญิงชื่อดังอายุเพียง19ปีเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ไปเล่นเทศกาลดนตรีระดับโลกโคเคล่าที่แคลิฟอร์เนียประเทศอเมริกานะครับ
อืม ที่สหรัฐอเมริกาครับใช่ครับ
ที่เธอกำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่เนี่ยเธอก็ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์แล้วเธอก็พูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยเธอไม่ได้ขี่ช้างมานะประเทศไทยเจริญอาหารอร่อยแล้วก็ประเทศไทยเจริญมากเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็รับประทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วยจนดังระเบิดไปทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับแม้กระทั่งโรนัลโดก็กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้ววันนั้นเนี่ยหลังจากวันอาทิตย์เนี่ยที่ผ่านไปวันจันทร์เชื่อไหมครับ
ใช่ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ผมก็รู้สึกอยากจะทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วยให้ลูกน้องเนี่ยไปหาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงทั้งที่อตก.ก็ดีแม่วารีก็ดีหรือที่กพาณิชย์ผมก็ได้เช็คข้อมูลเนี่ยเชื่อไหมครับคุณสิทธิชัยฮะ
อืม เป็นไงบ้างครับอาจารย์ ครับเป็นไงบ้างครับ
คนแน่นเอียดเลยขายเกลี้ยงหมดเลยเป็น
<chuckles>
fever แม้กระทั่งทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
คนก็ยังกินข้าวเหนียวมะม่วงกันอยู่เลยเนี่ยยังมากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนมะม่วงเนี่ยมันยังเป็น
อืม
fever กันอยู่จนท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอเน้นย้ำเลยว่ามันเป็นทั้งซอฟต์แวร์และก็พยายามสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของศิลปะดนตรีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยเหมือนอย่างอาหารญี่ปุ่นเนี่ยปลาดงปลาดิบหรือแม้กระทั่งกิมจิของเกาหลีเนี่ยก็พยายามสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยให้ดังไปทั่วโลกเลยแม้กระทั่งคนอเมริกันก็ดีคนอังกฤษก็ดีคนฝรั่งเศสก็ดีเนี่ยก็นิยมทานปลาดิบนิยมทานอาหารญี่ปุ่นนิยมทานอาหารเกาหลีกันไปทั่วทั้งโลกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่วันนี้แม้กระทั่งต้มยำกุ้งก็ดีน้ำกะทิทุเรียนก็ดีเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ทุเรียนวันนี้เนี่ยขายไปส่งไปที่เมืองจีนเนี่ยโอ้ยสัปดาห์ละประมาณหรือเดือนละ500ตันครับคุณสิทธิชัยครับ
โอ้ครับ
ดังระเบิดไปทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าคุณมิลลิเนี่ยก็ได้สร้างคุณประโยชน์ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมากทีเดียวนะครับก็ถือว่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นการแสดงในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็แสดงในเรื่องของเผยแพร่
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินเนี่ยให้เป็นประโยชน์ให้กับประเทศไทยไปสู่สายตาชาวโลกครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง fever นะครับหลังจากที่เมื่อก่อนนั้นลูกชิ้นยืนกินนะอาจารย์ที่ลิซ่านะครับ
คือลิซ่าอีกนะฮะลูกชิ้นนะฮะ
<laughs> มาทำตลาด <laughs> ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็หวังว่าอนาคตต่อไปศิลปินไทยที่จะก้าวขึ้นในระดับโลกเนี่ยก็คงจะได้นำสิ่งดีๆของประเทศไทยเราไป เผยแพร่แล้วก็ทำให้เรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับหรือว่าทำให้เรื่องราวของขายในบ้านเราเนี่ยมันขายดีแบบนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์ดร.ไชยายิ้มวิไลนะครับที่มาร่วมพูดคุยในเรื่องราวประเด็นต่างๆในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19